สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินคือเก่าจ้ะ มื้อนี้มีตำซั่วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีปลาแซลมอนรมควันคือเก่าจ้ะ กุ้ง นี่ค่ะ กุ้งก็ซื้อจากนี่แหละค่ะ เขาต้มมาเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ แต่มันจะเป็นไซส์น้อยค่ะ ผักสลัดจ้ะ แล้วก็มีพริกหยวกหวาน พริกหยวกหวานนี่ถูกๆ จ้ะ ประเทศเป็นแพ็คมานะจ๊ะเนาะ ใส่นี่สองลูก 7 โครนเองค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวมาเป็นถุงคือเก่าจ้ะ มาค่ะพี่น้อง กินนำตีจ้า ข้าวเช้าเด้อค่ะ ตอนนี้ 11 โมงค่ะ <laughs> โอ้ย โทษจ้ะ <laughs> น้ำลายแตก 11 โมงค่ะ ตอนนี้ กินทั้งข้าวปุ้นทั้งข้าวเหนียวจ้ะ พอดีนึ่งไว้เล็กน้อย ไปหาแนวแซ่บเปียกก่อนค่ะ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย กุ้งนี่ก็ต้นบ่ใหญ่ดอกค่ะ แล้วแต่ช่วงเลย บางช่วงก็มาตัวใหญ่ บางช่วงก็มาตัวน้อยค่ะ นี่เนาะ ตีแกะ มื้อนี้อากาศดีๆ จ้ะ มีแดดพร้อม แต่ทะเลทรงเหมือนจะเป็นน้ำแข็งนะคะมื้อนี้ อีกสองสามมื้อเพิ่นว่าสิมี -11 พุ้นค่ะ พอดีละหนาวคัก เตรียมมาคั่ว นี่ค่ะ พอถูพอไถได้อยู่จ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง กินคนเดียวคือเก่าจ้ะ เมื่อวานกินข้าวไปก็เว้าเรื่อง สมัยแต่กี้ให้พี่น้องฟังนำเนาะจ้ะเนาะ สมัยไปฝึกงานใหม่ๆ ค่ะ เคยมีพี่น้องถามตีมาว่า ตีคือบ่หัดขับรถเนาะจ้ะ มันค่อยสิบ่ ลำบากเวลาพ่อใหญ่บ่อยู่จั่งซี้ค่ะ ก็แม่นอยู่จ้ะ แต่ว่าตีกลัวพี่น้อง เคยลองอยู่แล้วจ้ะ แต่พ่อใหญ่เป็นนางเป็นนำก็พอขับได้อยู่พี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าไปคนเดียวบ่ไหวจ้ะ บ่ได้ มันเป็นนำใจเฮาแหละพี่น้อง ใจเฮาบ่กล้า ตีเป็นคนขี้ย้านค่ะ แต่เหตุการณ์ใดที่เคยเจอกับเจ้าของมาแล้ว ก็จะจำทีนี้ค่ะ ก็บ่อยาก บ่กล้าสิเฮ็ดอีกแหมค่ะ นั่นแหละ เป็นผลเสียนะคะ กลัวเกิดความผิดพลาด กลัวเจ็บ กลัวหยังซี้นะ คิดไปนะคะ แต่เกิดว่ามื้อหนึ่งมื้อใด มันจำเป็นเนาะค่ะ มันเกิดความจำเป็นก็ต้องบังคับเจ้าของให้เฮ็ดให้ได้เนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันก็บ่ได้จำเป็นอิหยังมากมาย ก็เลยอยู่ได้ก็อยู่ไปก่อนค่ะ เพราะว่าการขับรถอยู่นี่มันก็ต้องใช้เงินหลายนำค่ะ อีกหนึ่งภาษา เราต้องได้ภาษาพี่น้อง ตีภาษาก็พองูปลาๆ จ้ะ ให้เป็นเรื่องอนาคตไปนะพี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย ร่วง มื้อข้างหน้าก็อาจจะหัดขับ เรียนขับนะคะ เพราะว่าโรงเรียนลูกก็บ่ได้ไกลปานใดพี่น้อง พอไปมาได้อยู่ค่ะ ถ้าเว้าไปแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งเนาะจ้ะ ที่เคยเว้าไปแล้วล่ะค่ะ แต่ก็เว้าอีกเนาะพี่น้องเนาะ เผื่อบางคนเพิ่นยังบ่ได้ฟัง ใจหนึ่งที่บ่กล้าขับรถก็คือบอกว่า มันเกิดอุบัติเหตุนะคะ ช่วงที่ตอนตีกลับบ้านไปแต่งงานใหม่ๆ เนาะจ้ะ ตอนนั้นคือตีท้องก่อน คลอดลูกก่อน ก่อนกลับไปแต่งงานเนาะจ้ะเนาะ ก็ไปกับหมู่ ตอนแรกไปพักอยู่กรุงเทพฯ ก่อนเนาะค่ะ พาหมู่ไปพักอยู่กรุงเทพฯ ก่อน ไปจดทะเบียนอยู่อำเภอ อยู่กรุงเทพฯ นะคะ ไปเฮ็ดเอกสารเฮ็ดหยัง จดทะเบียนกันเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ บัดก็เลยว่าเดี๋ยวมื้อแลงสิพากันเดินทางต่อเนาะค่ะ ไปหัวหิน เพราะว่ามื้อนั้นจำได้ว่าตอนปีนั้นมันตรงกับวันที่ 5 เนาะค่ะ วันพ่อแห่งชาติเนาะ มื้อสิไปนะคะ ไอ้ขบวนแห่พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นกำลังจะไปหัวหินพอดีค่ะ เพิ่นก็ให้เราขับรถเลนเดียว คือเลนหนึ่งเพิ่นจะมีเสด็จเนาะค่ะ พี่น้องก็นั่งฟัง นั่งท่าฟัง นั่นล่ะค่ะ บัดทีนี้มื้อนั้นพ่อใหญ่คือลาวขับ พากันนอนดึกนำล่ะค่ะ บัดทีนี้ก็ไปเฮ็ดเรื่องจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็เลยไปเลยเนาะ มันก็เมื่อยเนาะค่ะ ลาวก็อยากหลับพี่น้อง ก็ไปจอดปั๊มน้ำมัน ลาวก็บอกอยู่ค่ะว่าลาวอยากหลับเนาะ แต่ว่าเราก็ว่า เออ ระยะทางมันบ่ได้ไกลปานใด อีกแป๊บหนึ่งก็ถึงที่พักแล้วว่าซั่นนะคะ ก็เลยฝืนกันไปพี่น้องเอ้ย โทษเด้อพี่น้อง มันขาดตอนค่ะ เหมือนพอฝืนกันไปแล้ว จะฮอดแล้วเด้อค่ะ จะฮอดอุโมงค์ จะเข้าพัทยา เอ้ย จะเข้าอันหัวหินแล้ว พอดีพ่อใหญ่หลับใน ชนเสาไฟฟ้า ดังโครม ตีพอได้หลับเด้อค่ะ ตีนั่งอยู่ข้างหลังเนาะ แล้วข้างๆก็จะเป็นรถเข็นลูก แล้วก็เจ็บ โอกุดก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ จะแนมเห็นตอนลาวชนเสาไฟฟ้าพอดี ดังโครม ได้ยินเสียงอันนั้น แบบว่า ได้ยินอมนุษย์ ได้ยินโอกุดน่ะฮ้องกรี๊ดขึ้นมา แบบว่ามันคือเด็กน้อยเพิ่นนอนหลับ เพิ่นก็ตกใจเนาะค่ะ ตีก็เลยฟ้าวหาลูกเลยค่ะ ถามก่อนเลยว่า เป็นหยังบ่ คือเอาลูกก่อนนะคะ ผัวค่อยถามนำก้น เลยถามพ่อใหญ่ว่า เป็นจะ เจ้าโอเคบ่ เจ้าเป็นหยังบ่ จั่งซี้นะ บัดทีนี้ก็มีคนเขามาแล้ว ตำรวจก็มาเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่า เคลียร์เลย เคลียร์พื้นที่เลย เอาคนเจ็บไปโรงพยาบาลเลย เอา หารถมาเคลียร์รถ นั่น เอารถออกไปเลย เพราะสิเสด็จมาแล้วว่าซั่น ก็คืออีนุงตุงนังกันเลยค่ะ บัดนี้ก็เอาลูกลงมาที่จะเอารถพยาบาลมารับเนาะจ้ะเนาะ บัดอันมันโดน เอ้ย โอกุดก็ว่าแต่ลูกแบบเจ็บอิหยังซี้ ก็เอามาอุ้ม ก็บ่มีหยัง ก็หัวเราะเล็กน้อยเนาะ หัวเราะเซยนะคะ คนที่เขามารุมเบิ่งเขาก็ถาม เป็นจั่งใด มีไผเจ็บบ่หยังซี้ ตำรวจก็มา ก็มี ตีก็บ่เจ็บปานใดค่ะ ก็แค่ช้ำ พ่อใหญ่ก็ช้ำตรงเข็มขัดขาด แต่ว่าหมู่หัวแตกเนาะจ้ะ เพราะเพิ่นเล่นโทรศัพท์ แล้วเพิ่นบ่คาดเข็มขัดเนาะ โทรศัพท์ยามชน พ่อใหญ่ชนเสาไฟฟ้าแล้วค่ะ มันก็เลยปะทะกันกับโทรศัพท์ หัวก็เลยแตก เห็นบ่ กินไปนำเว้าไปนำแซ่บขนาดเนาะ อาจจะบ่ได้ใจความปานใดเด้อค่ะ <laughs> นั่นล่ะค่ะ เรื่องของเรื่องกะ แต่พู้นมากะย้านเลยค่ะ ขนาดกลับมาฮอดนอร์เวย์แล้ว พ่อใหญ่ขับรถ ตีก็ยังเป็น ยามผ่านรถอื่นผ่านมา ตีก็ยังเสียวเสียวเสียว จนเป็นปีพู้นค่ะ กว่าจะปรับ กว่าจะอันนี้ได้เนาะ แต่ว่าหมู่อะเจ็บ ได้เย็บจัก แต่ว่าบ่ถึง 10 เข็มดอกค่ะ ประมาณ มันเป็นแบบแผลน้อยๆ แผลน้อยๆ แผลน้อยนะคะ ประมาณห้าเข็ม หกเข็มนี่แหละค่ะ ยังเว้ากันอยู่ว่า โอ๊ย พาเขามาเจ็บ เป็นเทื่อแรกที่หมอไปเมืองไทยพร้อมนำนะคะเนาะ ไปโดนเหตุการณ์นี้พอดีเลยค่ะ แต่มันก็บ่ได้อิหยังเด้ เป็นคราวเคราะห์ลาวนำค่ะ ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นจบไปแล้ว เพิ่นก็ไปกินไปดื่มกัน เงินลาวก็เสียตั้ง 20,000 คนล้วงเอากระเป๋าเงินลาวเนาะค่ะ ปีนั้นเนาะ เว้าถึงหมู่พ่อใหญ่ หลานพ่อใหญ่ค่ะ ว่ามื้อนั้นพ่อใหญ่บ่ได้ไปนำเพิ่นค่ะ เพิ่นไปกับหมู่อีกกลุ่มหนึ่งเนาะ แล้วทีนี้ก็ไปเสียไสบุ แต่ดีอยู่ค่ะ ลูกปรากฏบ่เป็นหยัง ตรวจอัลตราซาวด์ เอ็กซเรย์หมด บ่เป็นหยัง บ่มีไผเป็นหยังจักคน มีแต่หมู่หัวแตก แค่นั้นล่ะค่ะ ไปกันค่ะพี่น้อง คลิปยาวแล้วค่ะ เว้าเพลิน คือเก่าเนาะค่ะ ถ้าบ่กินก็เว้าบ่ออก คลิปหน้ามาเว้าพี่น้องสู่ฟังบ่ออก ถ้าเริ่มกินก็หาแนวแต่สิมาเว้าสู่ฟังค่ะ ไปจ้ะ คลิปนี้จะพามากินส่ำนี้เนาะค่ะ เม้าท์มอยสู่ฟังนำเนาะค่ะเนาะ เรื่องเป็นหยังคือบ่หัดขับรถ <laughs> ให้เฮาขอเรื่องพร้อมค่ะ จ้า คลิปนี้เต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย